ก็วันนี้นะครับเราก็มา เจาะเลือดนะครับ จับแกะเพื่อเจาะเลือดนะครับ ส่งผลเลือดนะครับ แล้วก็จะ ทำใบเคลื่อนย้ายนะครับ ให้กับลูกค้าที่จังหวัดแพร่นะครับ ที่ได้จองมาแล้วนะครับผม เช้าๆครับวันนี้ก็ ให้ ทีมงานมาช่วยจับนะครับ เจ้าน้อยของเรานะครับ วิธีการเจาะเลือดนะครับ เจาะเลือดแกะก็จะประมาณนี้นะครับนี่จับแกะแบบนี้นะครับ เดี๋ยวก็จะเอียงคอเข้าไปทางด้านขวานะครับ เอียงคอไปทางด้านขวาแล้วเราก็ใช้ เข็มสลิงนะครับ ที่ขอมาจากทางปศุสัตว์นะครับ ทางปศุสัตว์ ก็ให้มาเจาะนะครับ พอดี ทีมงานของปศุสัตว์นะครับ ไม่ว่างนะครับ วันนี้ ทีมงานไม่ว่างเราก็เลยจ้องเจาะเองนะครับผม เพราะว่าเดี๋ยวจะไม่ทันวันส่งผลนะครับ เพราะว่าต้องไปส่งผลเลือดนะครับ ที่ ลพบุรีนะครับ ที่ตัวเมืองลพบุรี เขาจะมีวันส่งของเขานะครับ ในวันจันทร์กับวันพฤหัสของทุกสัปดาห์นะครับ เราก็เลยต้องรีบเจาะนะครับ เพื่อที่เอาผลเลือดนะครับ ไปที่อำเภอก่อนนะครับผม ให้ทางทีมงานปศุสัตว์อำเภอนะครับ ทำเอกสารนู่นนี่นั่นให้เรานะครับ แล้วเราก็จะเดินทางไปที่จังหวัดนะครับ ต่อไปก็จะรอผลครับประมาณ 7 วันถึง 10 วันครับ ทางจังหวัดก็จะแจ้งมากับทางอำเภอนะครับผม แล้วอำเภอก็จะแจ้งหาเรานะครับ ว่าผลเลือดผ่านหรือไม่ผ่านนะครับ แต่ส่วนใหญ่ก็ผ่านครับ เพราะว่าแกะที่ซื้อมาก็จะเป็นแกะที่ อยู่ในฟาร์มที่ ค่อนข้างชัดเจนนะครับ แล้วก็ ไม่มีโรคแท้งติดต่อแน่นอนนะครับ เราก็ดูเอาเนาะว่าเวลาเราซื้อมาเนี่ย เราจะซื้อมาจากฟาร์มไหน จากฟาร์มที่มีความเสี่ยงไหม วิธีการดูพื้นฐานนะครับ ก็ดูจากฟาร์มที่ว่าเขา มีลูกแกะเยอะไหมนะครับ มีพ่อพันธุ์ สายพันธุ์ดีๆไหมอะไรแบบนี้ครับ ถ้าเป็นฟาร์มลักษณะแบบนี้ จะไม่มีโรคแท้งนะครับ แต่เราก็มาเจาะนะครับ ตรวจเลือดนะครับ เพื่อความมั่นใจนะครับ ให้กับลูกค้านะครับ อีกทีหนึ่งเพราะว่าบางฟาร์มก็ไม่ได้ตรวจนานแล้วอะไรเงี้ยฮะ โดยปกตินะครับ ฟาร์มแพะฟาร์มแกะต่างๆครับเขาจะเจาะเลือดก็ประมาณ 6 เดือนครั้งนะครับ ปศุสัตว์ก็จะลงพื้นที่นะครับ เจาะเลือด 6 เดือนตรวจทีนึงอะไรเงี้ย เราก็เจาะให้ได้ครับ ทางทีมงานเราก็รับเจาะเหมือนกันนะครับ รับเจาะเลือดนะครับ ถ้าไม่ทำใบย้ายนะครับ เจาะเลือดเอาผลเลือดอย่างเดียวเนี่ย <coughs> เราก็เจาะได้แล้วก็ รอผลไม่ถึงอาทิตย์หนึ่ง2 อาทิตย์นะครับ ประมาณวัน2 วันก็รู้ผลแล้วนะครับ ถ้าเจาะเช้าบางทีเย็นก็รู้เลยครับ ถ้าเจาะเลือดเนาะแต่อันนี้เราต้องทำใบย้ายนะครับ รอ คำสั่งจากทางจังหวัดนะครับ <coughs> ดังนั้นนะครับ ดังนั้น การเจาะเลือดนะครับและการทำใบเคลื่อนย้ายก็ขึ้นอยู่กับทางจังหวัดอีกทีนึงนะครับ ว่า เขาจะต้องเช็คปลายทางด้วยนะครับว่า ปลายทางนั้นเปิดรับ แพะแกะอยู่หรือเปล่านะครับ มีการ ปิด ทางปศุสัตว์หรือเปล่านะครับ ว่าแถวนั้นมีโรคระบาดไหมนะครับ ถ้าเป็นโซนสีแดงก็มีโรคระบาดเขาก็จะไม่รับแพะแกะเรานะครับ ต้องรอให้เขาเปิดก่อนนะครับ เหมือนจะข้ามจังหวัดก็มีปัญหานิดนึงครับ ก็ต้องเช็คทั้งต้นทางและปลายทางให้ดีครับ ว่าเป็นแบบไหนนะครับ การเจาะเลือดนะครับ ก็อย่างน้อยนะครับ ทีมงานต้องมี2คนนะครับ มีคนจับให้1คนนะครับ แล้วก็ มีคนเจาะนะครับ ไอ้ที่เห็นเล็งนานๆนี่คือว่าหาเส้นเลือดนะครับ เราต้องพยายามหาเส้นเลือดนะครับ ใช้นิ้วกด แถวๆลำคอนะครับ ให้เส้นเลือดมันปูดขึ้นมานะครับ พอเส้นเลือดมันปูดขึ้นมาปุ๊บนี่เราก็ใช้สลิงเจาะเข้าไปที่เส้นเลือดครับ แล้วก็ดึงดูดนะครับ ดูดออกมานะครับ เขาจะมีสลิง โดยเฉพาะของเขานะครับ พวกนี้เนาะเราต้องไปขอทางปศุสัตว์นะครับผม
14ใช่ไหม